เนี่ย งบปีละเท่าไหร่นะเดีย
สองร้อยล้าน
งบปี
ก็อยู่ตรงโรงเรียนเซนต์แมรี่ครับ
ตอนนี้เรานึกภาพเป็นสวนหย่อมนะ
ใช่
เป็นสวนหย่อมปลูก
ไม่ตรงนี้มันเป็นที่ตรงนี้มันเป็นที่ของคนละส่วนใช่มัน
ตรงนั้นที่ส่วนบุคคลอ๋อ
แต่ตรงนี้เป็นของเทศบาลอยู่แล้ว
อ๋อ
เดินยาวออกไปแล้วมันไปทะลุวัดโมก
เอาที่ไหนตรงนี้
เนี่ยเดินตรงออกไปเลยแล้วมันไปทะลุวัดโมก
ที่เรากำลังอยากฉายภาพให้เห็นเนี่ยประชาชนเขาก็กำลังดูอยู่ว่าแบบนี้เป็นไงสภาพ
อืม
มันต้องปรับปรุงใช่ไหมมันต้องปรับปรุงให้มันดี
ถ้าได้เฮียโกมลแล้วก็ทำเป็นที่ขายของที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
มันทำ
เออเนี่ยนะดูดิ
ทำได้
พี่น้อยต้องถ่ายนี้พี่น้อยต้องถ่าย
นู่นได้เห็นสะพาน
อย่าไปริมนั่งแม่เดี๋ยวตก
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ตกไปแล้ว
นี่และแถมตรงนี้มีไอ้เสาไฟกินรีอีกนะ
มีเรือเรือกำลังวิ่งผ่าน
ทำไมเรารังเกียจจังเลยเสาไฟกินรีนะมันแพงเราไปเห็นที่ ที่บางพลี
พี่เจี๊ยบเห็นด้านหลังไหมฮะ
ต้นตีติดกันเลย
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ยังข้ามฟากแบบนี้กันอยู่ เพราะว่าอ่าเขาเรียกอะไรนะ มัน shortcut อีกฝั่งก็พระประแดงเหมือนกัน แต่เป็นฝั่งของเจ้า เนี่ยแทบไม่เหลือแล้วนะนั่นแพขนานยนต์ข้ามแม่น้ำรถขับรถขึ้นมา
แต่มันไม่น่ามันหาเสียงหรือว่าเป็นนางแบบ
แต่มันหน้ามันมืดมากเลย
หน้ามืดมัน
ย้อนแสงอ่ะ
มันแดด
ย้อนแสงย้อนแสง
มันแดดเที่ยงมันแดดเที่ยง
มันน่าทำอ่ะสวยเนอะดูดิ โอ้โห น่าจะทำอะไรนะ
ริมน้ำไม่กล้าโชว์เยอะเดี๋ยวหลุดมือร่วง
ใช่ สวยอีกทำของเขาพังไปแล้วอันนึง
ทุกคนบันทึกคลิปไอ้บันทึกคลิปแม่เจี๊ยบไปลงได้นะเนี่ยสวยมาก แม่เจี๊ยบเดินเก่งมากสามชั่วโมงกว่าแล้ว สุดยอด นึกภาพเวลาแม่เจี๊ยบอภิปรายในสภา แล้วก็สสเบญจา
ยังสดชื่นอยู่นะ
ของในหลวง
สสเจี๊ยบกับกับสสเบญจา
เมื่อก่อนนั้นเป็นสถานที่พักฟื้นของ โรคเรื้อนเดี๋ยวนี้โรคเรื้อนไม่มีนะก็เป็นรักษาทั่วไป โรงงานราชประชาชน
ไปค่ะ ไปค่ะทีไปค่ะ
บรรยากาศกันเนาะว่า ริมน้ำ
เดินดีๆนะ เดินดีๆนะเดินดีๆ
ใช่ค่ะจะไม่ไม่
ใบปลิวเหลือไม่เอ่ย
ค่ะ
ภาย
น่า
แจกให้หมดภายในสี่โมงเย็น ค่ะ เราเราจะหาถึงสี่หรือห้า
เอาห้าห้าโมงครับเพราะว่ามันนั่นหกโมงไม่เพราะว่าชั่วโมงเดียวคือเขาเรียกอะไรนะมันมันเล็กมากครับเราเดินเข้าบ้านคือใช้เวลาสิบนาที
อีกชั่วโมงหนึ่งก็เอา
ได้ห้าโมง
คนไลฟ์มันก็เหนื่อยนะ แล้วชอบกินสีแดง
เปิดเพลง